ไม่อยากถูกแฮกรีบเปิดใช้งาน Auto Blocker ตัวบล็อกอัตโนมัติ ฟีเจอร์ใหม่บนระบบปฏิบัติการ One ยู ไอ หกจุดศูนย์ บนสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตที่จะช่วยปกป้องกิจกรรมกลุ่มเสี่ยง และเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต ซึ่งจะช่วยป้องกันมิจฉาชีพและการโจรกรรมทางไซเบอร์ เช่น มัลแวร์จากการเชื่อมต่อสาย ยู เอส บี การคลิกลิงก์ที่ได้รับจาก เอส เอ็ม เอส การดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ไม่ทราบแหล่งที่มา การดาวน์โหลดรูปภาพที่ติดมัลแวร์ผู้ใช้งานสามารถเข้าไปตั้งค่าการใช้งานที่เมนู Setting การตั้งค่าได้ทั้งภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ โดยเลือก Security and Privacy หรือความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัว จากนั้นผู้ใช้งานเลือกเปิดใช้งาน Auto Blocker หรือตัวบล็อกอัตโนมัติ เลือกเปิดใช้การป้องกันการส่งข้อความและบล็อกอัปเดตซอฟต์แวร์จากสาย ยู เอส บี เพียงแค่นี้ การใช้งานอุปกรณ์มือถือ ของคุณก็จะปลอดภัยมากยิ่งขึ้น แล้วพบกับความรู้ใหม่ๆ ได้ในครั้งหน้า สวัสดีครับ